สวัสดีครับเกลียวฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ วันนี้จะส่งลูกไก่ดำมองโกเลีย ให้ลูกค้าที่จังหวัดน่านครับ ลูกไก่ดำมองโกเลียจำนวน 10 ตัวครับ ทำวัคซีนเรียบร้อยครับ
อายุ
อายุ 2 เดือนครับ
เดินทางคืนนี้
เดินทางคืนนี้ครับ ถึงพรุ่งนี้เช้าครับ
ไม่ใช่ความดำเลยครับ
มาเช็คความดำกันนะครับ
เปิดปีกไม่พอเปเช็คความดำครับ
เช็คความดำครับ
เช็คความดำครับ
ดำจริงๆครับ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับดำจริงๆนะครับ
มันตัวอื่นมาแบบ
มีตัวอื่นด้วยนะครับ
อายุน้อยของร้ายอย่างครับ
อันนี้เป็นไก่ดำมองโกเลียตัวสีทองนะครับ มาเช็คความดำนะครับ นี่นะครับ ดำนะครับ
สนใจ
สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0959613219 ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย